สวัสดีค่ะคุณลาล่าสุดยอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ11ล้านดวงใจ10ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ <coughs> มื้อวานนี่ขึ้นไลฟ์อยู่แผ่นดินเดียงโอ้ยว่าแม่นเจ้าของเป็นโรคกำเริบ บ่ได้แท้แผ่นดินเดียงพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่า อันธรรมชาติสิโหดร้ายปานนี้ ธรรมชาติมีเทิงโหดร้ายมีเทิงสวยงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่ได้แท้เจอกับเจ้าของจั่งค่อยรู้จัก เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันดีอยู่ยังงวนเงียนงวนเงียนอยู่เดะพี่น้อง แผ่นดินยังบ่ทันได้นั่นอยู่ยังบ่ทันสงบอยู่ แผ่นดินเดียง ยังวินหัวอยู่มื้อวานนี่ว่าสิรีดผ้าให้เขารีดบ่ได้เลยแผ่นดินเดียง ถูผ้าถูไปถูมาลายตาเซาเลยบัดนี้เฮ็ดบ่ได้เลย เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดบ่ได้เลยมื้อวาน ลายตาพี่น้องเอ้ยลายตา แผ่นดินเดียงแหมโอ้ยแผ่นดินเดียง มีทั้งความโหดร้าย มีทั้งความดีงาม จบลง แผ่นดินปิ้นแผ่นดินหมุนอยู่ ผู้ขาละนายแรง <coughs> โอ้ย คือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย สิไปรอดจอบบ่แก้วแล้วเนาะนี่คือเป็นจั่งซี้เนาะเทิงปวดหัวเทิงเสลดหลายแท้นี่ สวัสดีค่ะมาทักทายให้กำลังใจค่ะอาหารน่าทานค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง4ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ตอบคอมเมนต์เขานำ ดูไปนำตอบคอมเมนต์เขานำ สวัสดีค่ะมาทักทายยามเย็นค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ขาแฮ่งเป็นโรคหอบหืดอยู่ เสลดหลายๆ การหอบหืดเลยสิกำเริบอีกเนาะ ขนาดพ่นยาแล้วเดะนี่ พ่นยาแล้วจั่งค่อยมาขึ้นไลฟ์ยังเสลดหลายอยู่ สวัสดีค่ะมาชมบรรยากาศสวยงามด้วยค่ะ <coughs> 2ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ป้าเดือนเป็นโรคหอบป้าเดือนสิเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เขาบ่เป็นโรคหอบป้าเดือนบ่กล้าไปกินข้าวร่วมผู้ใดดอกย้านเขาขี้เดียดเจ้าของ เพราะว่าป้าเดือนกะแอมกะไอดูเสลดกะพันคอดูเฮาเป็นโรคหอบ เฮาบ่คืออันนั้นเนาะ บ่คือคนปกติขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาทักทายค่ะ <coughs> ป้าเดือนไปเห็นนั่น เห็นคนรังเกียจป้าเดือนแล้วป้าเดือนจนนายเอามา ป้าเดือนเห็นเขาแสดงออก ป้าเดือนเลยบ่อยากไปกินข้าวนำคนปานใดดอกเบิ่งแต่ป้าเดือนบ่ค่อยออกไปซื้อกับข้าวกินข้างนอกปานหยัง บ่ไปใครซื้อกินเดะ บ่ใครไปเที่ยวบ่ใครไปนำหมู่นำพวกเพราะว่าเจ้าของเป็นโรคหอบหืด ย้านเขารังเกียจเจ้าของเจ้าของมีปมด้อยในใจ ก็คือการกับเป็นโรคหอบหืดนี่ล่ะย้านเพิ่นรังเกียจเดียดฉัน บ่ไปกินข้าวเรือนคนดอกป้าเดือนก็บ่ค่อยไปเที่ยวเรือนคนนำ ย้านเขารังเกียจรู้ตัวเจ้าของดีอยู่ บ่นั่นพี่น้อง หมู่พวกป้าเดือนก็บ่ค่อยมีหลาย <coughs> สวัสดีค่ะคุณสมบัติมารับชมให้กำลังใจค่ะ <coughs> คันผู้เข้าใจเฮาก็ไคอยู่แต่ว่าก็เกรงใจแม่นสิเข้าใจแม่นใดก็เกรงใจคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าของเป็นโรคอันนี้ ย้านสังคมรังเกียจนำ บ่ใครไปกินข้าวทางไหนดอกเบิ่งแต่ป้าเดือนถือกระเป๋าไปหลายๆใบบางครั้งป้าเดือนก็ซื้อของไปกิน นั่งกินเจ้าของ บ่ค่อยนั่นดอกส่วนมากบ่ค่อยเข้าไปกิน